เริ่มเปิดเวลา เริ่มต้นมา
ครับสวัสดีครับอยู่กับเราอีกครั้งใน Chaos Studio นะครับกับ Brawlhalla วันนี้เราอยู่กัน 3 คนนะ วันนี้
ใช
จากคอม่เมนต์นี้ใช่ไหมมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้เราสอน combo ให้นะ ก็คือ combo ในโทรศัพท์ แต่ทางเราขอทำการแนะนำนะการแนะนำ
คอมโบสุดเสียวโอ้โห
trick มากกว่า โอ้ยคนนั้นคนนั้น
กดตีเดินกดตีกันแดดตีเลยชนะนั่นแหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
spam spam signature spam spam
ตัวอย่างนี้ไม่ดีครับอย่าเลียนแบบ โอเคนะก็ เราจะมาสอนกันนะ อยู่ด้วยกัน 5 เทคนิคในการเล่นนะ โอเคครับคุณก้องกดเข้าไปเลย เอา standard ไอ้ด่านไอ้นั่นมีไหมไอ้เอ้ามันเลือกกันหมดแล้วเอาแล้วไม่เลือก
เออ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  เออเออมันเออเออขอโทษ
อ้างไม่ได้อ้างไม่ได้
ไม่เห็นด่าน standard ไงก็เลยหยิบ random มาโอ้โห standard สุดๆ
โคตรเหมือนโคตรเหมือน โอเคนะจากการที่ผมเรียบเรียงมานะ
เออ แป๊บแป๊บนะครับผมลืมปรับปุ่ม
ครับผมจากที่ผม
เล็กเหลือเกิน
<laughs> หลกเหลือเกินโอเคนะครับ จากที่ผมไป ทำการศึกษาข้อมูลแล้วก็ปรับเปลี่ยนข้อมูลมานะก็คือขั้นตอนแรกนะเทคนิคที่เราจะมาแนะนำนะ
ไอ้เปาอย่าเพิ่งเตะมึงปรับปุ่มอยู่เฮ้ย
ไอ้ทำเสียงดังเกินโอเคนะครับก็คือ
เอาเฮ้ยเอาโอ้โหบอสสั่งสอนลูกน้องดิ
ไม่เป็นไรมันตายได้เรื่อยๆมันตายได้เรื่อยๆไอ้ดีร้องดังเกินเสียงคู่เบากว่า
01 01 01ปกป้องผมอยู่นี่
โอเคนะ
แบบ
ก็คือ
รังแกคนไม่มีทางสู้สมเพชเหลือเกินไอ้ปอเตอร์ไอ้ปอม
ขั้นตอนแรกนะ เฮ้ยไอ้นี่เงียบหน่อยดิ
โอเคครับโอเคขอโทษ
โอเคครับขั้นตอนแรกนะก็คือการรู้จักปุ่มต่างๆนั่นเองนะใช่ครับคุณก้อง
ใช้เฮ้ยกลับมาทันฮะไม่ได้กินไม่ได้กินข้าวเลยสักนิด
โอเคครับโดยแรกโอ้
ต้อง
ปุ่มแรกก็คือจะเป็นด้านซ้ายนะทางด้านซ้ายคือการขยับโอ้ยวาร์ปวาร์ปเน็ต ping ครับเน็ต ping โอ้
อยู่ที่ความชำนาญล้วนๆอืม
นะครับก็จะเป็นการขยับนะนี่
อืม
อันนี้จะเป็นปุ่มปาของนะแต่เรามีของเราหยิบของมาโอเค สีส้มนะเป็นการปาของ
เฮ้ย
สีแดงตีเบา
เฮ้ยปิงปิง กระโดดกระโดดทำไม
ม่วงคือตีหนัก
โอ้
ชมพูคือ emote นะ ส่วนอันนี้คือ dodge กับ dash นะครับ
กดปรับปุ่มใหม่ไม่ชินเลยนี่
แล้วอันนี้คือกระโดด อันนี้คือสำหรับเรื่องปุ่มในขั้นตอนแรกนะ ไอ้นั่นก็เสียงดัง
เหมือนวาร์ปอะ
ไอ้นั่นเสียงดังเกิน
ตัววาร์ปจังเลย
ยากนะ
ตุ่ม ตุ่ม ไปไปไป
โอเคครับก็
ไปไป ไปไป
มาต่อในขั้นตอนที่2เนาะไอ้คนนั้นก็หาเรื่องใหญ่แล้ว ก็คือการจัดปุ่มให้เหมาะสมกับตัวเองนั่นเองนะ
ใช่แต่คนเลยนี่ไม่สามารถสอนได้จริง
ใช่ครับอันนี้เป็นสิ่งที่สอนไม่ได้การปรับปุ่มครับได้ง่ายๆครับกดมาที่ข้างบนครับ Option ครับแล้วก็ไป Edit Control มันจะขึ้นมาหน้านี้ให้กด Adjust Control นะครับ มันก็จะขึ้นมารูปนี้ เรากดโอเคครับแล้วก็มันจะมีรูปฟันเฟืองนะให้เลือกจะมี3รูปแบบด้วยกันคือรูปแรกก็คือ Original 2ก็คือจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้ว3ก็จะเป็น Joy ก็แล้วแต่ถนัดครับผมใช้อันแรกแล้วกันนะ โอเคครับ
ผมว่ามันแก
โอเคโดนรังแก ได้เลยรังแกซ้ำโอ้ย ไม่มีใครทำนะโอเคครับก็ขั้นตอนที่2มีความสำคัญก็พอสมควรนะเพราะถ้าเกิดเราปรับแล้วมันไม่ถนัดเราก็จะเล่นไม่ค่อยได้ใช่ไหมคุณก้อง
ใช่
ตัวอย่างคุณก้องเป็นตัวอย่างครับ
กระตุกจังเลยนี่ทำไมรู้สึกกระตุกจังเลยนี่
อันนี้คือ น่าจะเป็นที่เซิร์ฟนะเพราะบางทีผมก็เดินแล้วก็ตกโอเค
วาบจังเลย
ต่อไปนะขั้นตอนที่3เสียงผมอาจจะเบาหน่อยก็ขออภัยก็คือการฝึกเล่นบ่อยๆใช่ไหมครับคุณก้อง
ดูความชำนาญของบุคคลอ้ายค้างเอาแตก
นี่ไงชำนาญของบุคคล ก็คือการที่เราจะเล่นอะไรเก่งได้นั้นมีสองรูปแบบครับหนึ่งคือพรสวรรค์ กับสองคือการฝึกฝนนะ
เออ แบบฝึกฝนน่าจะดีกว่าครับ
ใช่ครับพรสวรรค์นี่คือมันก็แล้วแต่บุคคลจริงๆอะนะ แต่ว่าการฝึกฝนเป็นสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมครับคุณก้อง
มัน ไอ้หมาโง่แกไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น
แกครับทำให้ฉันดูแย่ โอเคนะก็
ฮึบฮึบฮึบหมาโง่
เราจะเล่นให้เก่งเราควรฝึกฝนเนาะ
ไอ้หมานี่มันเหิบเหิมไหมวะ
กับเพื่อนก็ได้อย่างเช่นนี้ครับการเล่นกับคน
กระตุกอ่ะสวย
เมื่อกี้ดึงนะเอาลงไปก็ กับการสู้กับเพื่อนเอ่ยกับบอทเอ่ยอะไรก็ว่าไปนะฮะหรือลงสนามจริงก็ได้นะเป็นการฝึกฝนทั้งหมดนะ
แต้ม
ก็สามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ใช่ไหมครับคุณก้อง
แต้ม ใช่
คุณปอมมีอะไรจะพูดบ้างไหมครับ
แต่เล่นกับเพื่อนน่าจะสนุกกว่า
ใช่ครับ
น่าจะแห้งไอ้นั่นน่าจะตาย
เฮ้ย
ไอ้นั่นไม่ได้เก่งขโมยหอกขโมยหอกเขาไม่ได้เก่ง
ผมเล่นไม่เก่ง
ลองดูแล้วอะ
โอเคนะครับต่อไปที่ขั้นตอนที่4นะในนี่ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญพอสมควรนะในไม่เชิงขั้นตอนเขาเรียกว่าเทคนิคเทคนิค
มาเลย มาเลย เฮ้ยกระตุกกระตุก
การจับจังหวะของศัตรูแล้วก็มีการมีไหวพริบนะครับ โอเค
อืม
ถามว่า
ไม่ได้เก่ง
สิ่งนี้จะมีได้ยังไงเงื่อนตามข้อที่3เขาได้จากข้อที่3คือการฝึกฝนตัวเองนะ
ความชำนาญฝึกฝน
ใช่ครับ
ต่างๆมากมาย
ก็คือเราจะเป็น เทคนิคโดยการที่เราต้องจับจังหวะศัตรูไว้ได้ว่าเขาจะมาทางนี้เขาจะมาทางนี้เขาจะทำอะไรนะเราควรจับจังหวะได้ไม่งั้นเราก็จะเป็นแบบนี้กระเด็นไปละ คือเรารู้ว่าเขาจะสแปมเราก็หลบเขาแล้วให้เขาสแปมต่อไป
สแปม
ใช่ปะไม่ใช่ปะโอเค คือ เราจะ
เฮ้ยมันกระตุกนี้
เขาเรียกอะไรอะ เราก็จับจังหวะให้ได้นะว่าเขาจะกดย้อนตรงนี้เขาจะทำอะไรตรงนี้นะ ช่วยในการหลบหลีกได้หรือว่าต่อคอมโบได้ดีนะก็อันนี้คือหลบไม่ดีแล้วหลบไม่ดีก็จะตายเลยนะ โอเคครับขั้นตอนที่4ก็จะมีไม่ใช่ขั้นตอนเทคนิคนะก็จะมีประมาณนี้ก็ ช่วยได้พอสมควรนะก็คือการจับจังหวะนั่นเอง โอเคครับมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายเอาเลยขั้นตอนเทคนิคสุดท้ายนะคือเทคนิคที่5 การ
สแปม
<laughs> เดี๋ยวมาซะดีเลยอยู่ดีมาสแปม การเข้าใจอาวุธและตัวละครที่เล่นนะ อันนี้คุณก้องทำได้ยากเลยเพราะคุณก้องไม่เคยเข้าใจอะไร
โอ้พูดนี้เสียใจว่ะ
<laughs> ขอโทษครับขอโทษครับ ก็ สิ่งที่เราควรเข้าใจก็คือเราเล่นอาวุธนั้นอ่ะมันทำอะไรได้บ้างอย่างเช่นคุณก้องเล่นหอกทำอะไรได้บ้างคุณก้อง
ตีกระโดดสแปม
พูดกันคำเดียวเลย
ทำได้เยอะมากจริง
เราควรรู้นะว่าอาวุธเนี่ยมันตีด้านข้างด้านบนด้านหน้าด้านหลังได้ยังไงบ้างอย่างเช่นขวาน
ๆ
มันตีได้แบบเนี้ย ปุ๊บเราก็
นิ่งเลย
ต่อไปครับตัวละครอย่างเช่นที่คุณก้องไปเมื่อกี้ระเบิด
ตกเลย ใช้งูมาไปผมตกเลย
โอเคครับ
ไอ้หมามันเลยหนาเว้ย
หมาห้าวส่วนเรื่องตัวละครเนาะเราควรรู้ว่าตัวละครเนี้ยมีแบบ status อะไรเท่าไหร่นะเราได้แบบประยุกต์ใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ และมี skill อะไรบ้างอย่างเช่นหอกมีแทงขึ้นแทงลง
แล้วเราทำแปลหรือเปล่า
เราใครที่เป็นนักสแปมก็เรียนรู้ <laughs> ไม่ใช่ นะโอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับ5ข้อเดี๋ยวเราจะมาสรุปให้ฟัง
ข้อเสียข้อ6ข้อ
เฮ้ยอยากได้ข้อ6แล้วเนี่ย
อย่าลืมดู Chaos ครับ
เฮ้ยข้อนี้ดีเลยอย่าลืมดู Chaos นะกด sub
ดูแล้วเก่งขึ้นแบบ 100%
เฮ้ย 100% เลยนะ
ใช่
เราก็ดีใจนะที่มีคน sub เรารวมกันถึง58คนแล้วนะ
เอ้ยตีเฮ้ยไอหมาโง่ไปไกล
เฮ้ยเองก็รังแกเพื่อนเกินโอเคนะเราจะมาสรุป5ข้อให้ฟังนะ ข้อแรก
หมาโง่
จากปุ่มต่างๆเนาะก็คือเราควรรู้ว่าปุ่มในหน้าจอเรา
ไอหมาโง่
อะไรบ้าง
จะทำจะดูเย่
ก็จะทำให้เราเล่นได้ดีขึ้นนะ โอเคต่อไปข้อ2การจัดปุ่มให้ตามที่ตัวเองถนัดก็ตาม control ข้างบนนะครับ
ไปเลยคือฮึบพุท
เพื่อถ้าเราไม่ถนัดสิ่งใดแล้วเราพยายามทำมันไปอ่ะเราต้องยากเย็นแค่ไหนว่าจะทำมันสำเร็จอ่ะ
ถอดกระจายแล้วแบบ
<laughs> ไลฟ์โค้ดโอ้ยตายเลย โอเคครับข้อ3นี่น่าจะเป็นข้อที่สำคัญที่สุดละก็คือการฝึกเล่นบ่อยๆเนาะ
ใช่
การที่เราเล่นบ่อยๆเราจะมีความสามารถนะดูอย่างคุณปาโอ้โห combo ยับ combo ยับ
combo หรือมั่วครับอันนี้เตะสแปมหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่ได้ต้องแบบครับ
เตะพาระเอาคุณแล้วฮะ
หลุดเลยครับหลุดเลยครับพูดเยอะจัด
เจอสแปมไม่หลุดเลยครับ
ฝึกเล่นนะคุณการฝึกเล่นมันดีไงครับ1คุณได้ความสามารถความชำนาญใช่ไหมสอง
ทำให้จำปุ่มได้
คุณได้ตังค์จากในเกมครับโอ้โหน่าดีใจครับ
ได้ AP ได้ใช่ได้จำปุ่มได้ด้วยทำให้จำปุ่มไม่กันด้วย
ครับผมแล้วก็จะเชื่อมโยงไปดังสรุปของข้อที่4นะนั่นคือ จับจังหวะแล้วมีไหวพริบนะก็คือเราจะสามารถอ่านการโจมตีอะไรต่างๆได้มากเลยนะ
ก็ควรจะหลบตอนไหนหรืออะไรยังไง
ครับผม ซึ่งช่วยให้เราเล่นได้ดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับโอเคข้อสุดท้ายข้อสำคัญไม่แพ้ข้ออื่นนะ นั่นก็คือการเข้าใจอาวุธ ถ้าคุณเข้าใจอาวุธเป็นอย่างดีนะคุณจะสามารถเล่นอาวุธนะ
แล้วอย่าลืมไปดู Chaos นะครับ
ครับอย่าลืม
ช่องนี้เขา
ช่องดี
ช่องคุณภาพ
ช่องคุณภาพแต่ไม่ค่อยมีคนดูยัง นะฮะก็ พูดไว้นะข้อที่5ยังมีอีกนิดนึง อย่าต้องรู้จักตัวละครที่เราเล่นด้วยอย่างคุณก้องไม่รู้จักเลยนะแต่ก็ยังเล่นได้
เก่งครับโทษที
คือเขาทำตามสี่ข้อก่อนไงเขาเลยเล่นได้
พอแสวงครับ
หมอพรแสวงไม่ใช่พรสวรรค์ด้วย
ฮึบ
นี่เอ้ยไม่โดน
เฮ้ยยุ่ง
โอเคครับก็ประมาณนี้สำหรับ5ข้อนะแล้วเราก็ลองดูพวกผมเล่นชิวๆไปสักนิดนึง
ฮ่า มันกระตุกมากเลยนะแต่เวลาเพิ่งรีเกมมาเมื่อกี้
ไม่
ที่ใช้เพิ่งรีเกม
เห็นน่ากลัว
เพิ่งหลุดมาเมื่อกี้ต่างหากอะ
เพิ่งหลุดมาเมื่อกี้เอ้ยไม่โดนหรอก
ผมจะมาคอมโบหอกใบกล้อง
โกออโกออ
นนคู่
เจ๊กยอมเหรอเจ๊กอ๋อมีอะไรจะพูดอีกนิดเอ้ย
อะไรไอ้ตัวนั้นระเบิดไอ้ตายอะไรล่ะ
คุณลืมมอง มีอะไรจะพูดหน่อยนะการแข่งเราจะเลื่อนไปนะเนื่องจากคนยังไม่พร้อมนะแล้วก็
เนื่องจากโควิดนะครับ
ถ้าโควิด -19 นะครับทุกคนไม่พร้อมโอเคนะข้ออ้าง
อะไรมาลงสแปมบ้าบอ
นะก็
ไป
จะย้ายไปช่วงเดือนเมษาเลยนะโอ้โหยาวไกลก็รอดูกันได้นะ
เฮ้ยสแปมบอกขวานสแปมหรือเปล่าเฮ้ยมันคงบอก
ยังไม่ทันตอบแบบเลย ข้อต่อไปนะฮะก็อย่างที่คนหลายคนเห็นนะไทนี่เลเว่นเขาเล่น เจคนะโอ้โห
เออ
เห็นมันนี้เขานึกว่าเขาเติมซื้อใช่ไหมครับ
ขอโทษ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 
เห็นวันนี้นึกว่าเขาเติมซื้อนะเปล่าครับมันเปิดฟรีครับโอ้โหรู้สึกดีสุดๆตายตายตาย
ไม่ตายข้าตายยากมาก ไอ้ไทยเป็นหิว ไม่อีกนานนานตายยากมากฮึบ
โอเคฮะอย่าลืมดูช่อง Chaos นะอย่าลืมนะช่องดีๆนะ
เอาพี่ยากมาก ตายคู่ไปตายคู่ไป ช่องดีมีจริงช่องเทออนไงล่ะ
ขายจะจับคลิปนี้แต่ว่าถ้าไม่ดูกันนะก็คือแบบทำคลิปแล้วไม่มีคนดูก็เสียใจนะบางทีเพื่อคนเล่นคนเล่นดราม่าเยอะ
ไม่ขายครับ ผมไม่ได้ขายครับผมพูดความจริง
เฮ้ยโอ้โห
ไอ้หมานี่มัน
ความจริง
ตรงหลุมมันตรงข้ามมันจะเหิมเกิน
เออผิดด้านผิดด้าน
มันจะเหิมเกินมาอะไรหมาโง่
แกทำให้ฉันดูดีนะ
เจอสแปมออฟก็อตไปดิเฮ้ยแล้วเตะกูทีเฮ้ย
ไม่มีอาวุธไง
แทงไม่แทงตามไปแทง อย่า
เอ้ย
จุบ ฮึบไม่ได้กินไม่กินข้าวเลยสักนิด สแปม
ขวาดมาเอ้ยไม่โดน
เฮ้ยลบ เฮ้ยไอ้
ในช่องจะมีคลิปอะไรใหม่ไหมอันนี้ก็รอดูกันนะ
อ้าวมาติดหัวติด
อย่างโปรเจกต์ที่เพิ่งลงไปใหม่ก็คือยูกิเนาะ ก็
ยูกิบอตแต่แฮก
ยูกิมันคลองยูกิมันคลองเนี่ยมันเกมออนไลน์ต้องเข้าใจ
ฮึบ
มันแหละใช้ความคิดดีนะเลยอัดมาเล่นโอเคนะก็ประมาณนั้นไม่รู้จะพูดอะไรละเริ่มนึกก็
ไอหมาโง่
คำพูดมาไม่ได้แล้ว ก็ ไม่เกินจะบอกว่าไม่เกินดีแบบว่าเดี๋ยวก็ลงช้า
อู้งานเลย
เฮ้ยไม่เคยอู้ครับ
ดองกี่คลิปถามหน่อย
ไม่ได้ดองครับตัดไม่ทันครับ เรียนเยอะไงต้องเข้าใจ
นี่ไงล่ะ
อ้างเรียนไว้ก่อน
นี่ไงนะ
เดี๋ยวเร็วๆนี้แล้วกันนะเราจะมีคลิปพิเศษลงแล้วก็
จิ้ม
สอนแก้ทางสแปมนะซึ่งในคลิปต้องมีคุณก้องอยู่แล้วเพราะมันเป็นคนสแปม
เฮ้ยพูดงี้ต้อง combo เลยอย่างนี้ต้อง combo
ขโมยละ
อย่างนี้ต้อง combo คอ combo แล้วให้ดูเลยมายืนให้ดูมายืนเลยมายืนเลยไอหมาโง่นี่ไงหลบไปดิเฮ้ย อย่าขัดขวางความเจริญ โมโห นี่หมาโง่
โมโหยังติดถ้ำเหรอ
ดูกูได้ลงไปคุยกับล่าของม่วง
โมโหยังติดถ้ำเหรอ
เอ้ยเนี่ย
ตายคู่ไปดี
สแปมหรือเปล่าไอ้สแปมหรือเปล่า
ปีไม่ถึง2 ดีร้องสแปม นะคลิปนี้ก็อยู่ด้วยกัน3
ฮึบ
คนแต่คุยกัน2 คนอีกคนหนึ่งเขาป่วยครับก็ให้เขาพักไปหน่อย
ฮึบ เขาหมดแล้วครับเอ๊ะใช่พูดถูก เฮ้ย ขโมยภาษาหรือเปล่าบอ
เฮ้ยขโมยภาษาแล้วขโมยภาษาโอ้ยสุดยอดสุดยอด
เราตีเรื่อย ตีเดี๋ยวมา
ขโมย
ไป
ขโมยภาษากันด้วยขโมยภาษากันด้วย เฮ้ยไม่
โอ้โหผิดแผนเลย
ผิดหวังผิดหวังโอ้ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไป ไอ้ฉานี่มันจะไปไหน
ตายตายเองตายเอง
ไป เอา
กระเด็นไปไกลจัดเอาจริงมาโดน
ส่งมา เอา
ช้าเกินช้าเกิน
ไปมาดิให้ โอ้โหโดนหลบหงุดหงิดหงุดหงิด หงุดหงิด ไอ้นี่ทำไม่ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจเหรอ
โอ้ย ไม่ได้อย่างใจ
ไอ้นี่ไอ้หมานี่ปลาไม่ใช่ใคร เอาขอโทษ
ตายตายหมูสินตาย
เอา เฮ้ยมาอยู่เลยเฮ้ย
โอเคครับก็ใกล้จบแล้ว คลิปนี้ยาวเพราะแบบพวกเราอยากเล่นกันนะมัน
ยัง ผมต้องชนะผมต้องชนะ
สนามไม่เป็นหรือเปล่าสนามไม่เป็นหรือเปล่า
ยัง เฮ้ยอีสแปมไอ้นี่สแปมไม่อยู่เลยเฮ้ย
หมูสินนะครับ ช่วยกัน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 
ให้กด ให้กดขึ้นดิไป
ช่วยกัน
กูตอกไปหรอก
ไม่ตายไม่ตาย
กูจะเอากูพานไปช่วยแล้วตอนนี้ ไป
เอ้ยอย่าตาย
ผมนำแล้วผมไม่อยู่แล้วอะไรผมไปแล้วบายบายบาย
มีเปาช่วยผมด้วย
เออไม่ได้กินไม่ได้กินทั้งนิด โอ้ยออนไม่เจ็บเลยทั้งนิดได้ระเบิดอะไรอ่ะ
ไม่ตายอ่ะเองไม่ตายอ่ะ
ค้าง โอ้ยออนไม่เจ็บโอ้ยเอ้ยไม่เอาพริกเอ้ยจะโอเคเสมอ
ยังรอดอยู่
มัดตัดสิ้นเลย ใครโดนก็ใคร
มันไม่ใช้หมัดเลยนี่หว่ามันไม่ใช้หมัดด้วยว่ะ
เอาหมัดก็ได้มาดิโอ้มาแก้เอามาดิโอ้
ดูไงหอกเป็นหมัดวะ
หมัดตัดสิน
เฮ้ย
หมัดตัดสินอ้าว นี่ไงหมัดตัดสินโอ้โห
โอเคนะก็ประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะ
คนที่หนึ่งแล้วก็ต้องแก้ว14นะ
คนนั้นก็เก่งระปากนะ
ก็ถึงปากชนะได้
โอเค ดวงมันมา โอเคครับก็
มันมีดวงครับ
คุณก้องกับคุณปอช่วยพูดปิดคลิปหน่อยครับ
อย่าลืมดู Chaos นะครับช่องนี้เขาคุณภาพถึงแม้คนตัดจะอู้งานก็ตามนะครับ
เอ้ยอะไรวะ คุณเปาเป็นอะไรกล่าวแล้ว
ผมป่วยครับคุณเปาผมป่วย
คิดเหมือนผมเลย
อย่าลืมไปกินยา
นะคุณเปาให้คุณเปาพูดบ้างครับเขาไม่พูดแล้ว
ไม่มีการนะอย่าลืมรักษาตัวนะ
นะ อ่ะพูด
เอ้ยนั่นเขาบ่นอะไรของเขาวะน่ะ
ชัดๆหน่อยพูดชัดๆหน่อย
เออ
น่ากลัวเลย โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับคุณเปาก็ ยากที่จะพูดนะ
ช่วงนี้อากาศหนาว
เฮ้ยสุดยอดขอบคุณนะครับ
ใช่
รักษา
ใช่ครับ
ช่วงนี้อากาศหนาวอย่าดูแลตัวเองด้วยนะครับ
ตัวด้วย นะครับโอ้โหเล่าอะไรเล่า
ไม่เขาบอกว่า อย่า โอ้โห มันไม่ได้หลอกไปมากฮะ
นอกจากดูแลตัวเองนะครับดูช่องเกออฟด้วยสวัสดีครับไปแล้ว
ใช่
ใช่ครับต้องแบบ
ขอบคุณครับ
เออ
bye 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 อย่าลืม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 นั่นแหละอย่าลืม
มา มา
โอเคครับ